ซึ่งเราได้ผ้ามาเป็นชิ้นแล้วนะครับแล้วก็จับจีบผ้าครับ พับขอบผ้าครับ สักสองทบนะครับ แล้วก็ยิงดักไว้เลยครับ อันนี้ก็ยิงยาวไว้นะครับ การขึ้นผ้านะครับขึ้นด้านขวาก่อนครับ ขึ้นด้านขวามือแล้วค่อยไปทางซ้ายครับ อันนี้ก็จะรอดึงรอบสุดท้ายครับตรงเนี้ย แล้วก็ยิงมาเลยครับ ขอบนี้เสร็จนะครับเราก็มาทับขอบนี้ ขอบทางสั้นนะครับ ทางสั้นเห็นไหมกล้องนั้นเห็นนะ ครับขอบสั้นนะครับ พับตึงนะครับ อย่าให้ขอบนี่ห่างจากขอบไม้เยอะนะครับถ้าห่างแล้วบล็อกมันจะไม่ค่อยจะตึงครับ ใช้ไปนานๆแล้วมันจะหย่อนไวครับ อันนี้ก็ยิงดักไว้ก่อน ยิงมาเลยครับ กล้องนั้นจะเห็นเนาะ เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะครับหรืออีกสองมุมนะครับ อันนี้ จะได้ผ้ามาอย่างเงี้ย คราวนี้เราก็จะได้ดึงผ้าให้มันตึงนะครับ ถ้าใครมีแคมป์มีอะไรก็ได้ครับอันนี้โต๊ะผมโอ้ยมีโต๊ะขึงนะครับ ผมต้องใช้มือครับ handmade คราวนี้ก็เอาแคมป์นะครับแคมป์ขึงตึงไว้นะครับ ล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ตอนนี้ก็จะได้ใช้ตัวนี้นะครับ ครีมหนีบผ้านะครับ ดึงให้มันตึงครับ ก่อนจะดึงเราก็ต้องพับขอบหาขอบมาครับ เพื่อจะได้วางสวยงามครับ เราหาผ้าเศษนะครับผ้าเป็นเศษอย่างเงี้ย ที่เราไม่ได้ใช้ครับ ที่เหลือๆเราก็พับเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็มายิงตึงไว้ครับ มายิงล็อกไว้ครับ ยิงล็อกหัวท้ายนะครับ เหลือก็ตัดออกครับ แล้วก็ใส่ทั้งสั้นนะครับ จะได้ทำทีเดียวไปเลยครับ ก็ตัดออกก่อนแล้วครับ ที่เหลือนี่ก็จะได้ใช้ รอบหนึ่งนะครับด้านสั้น ตอนนี้ก็ใช้ครีมหนีบผ้านะครับครีมหนีบผ้า ก็หนีบเลยนะครับ ครับหนีบให้ตึงครับให้ตรงนะครับ หนีบพอดี บล็อกตึงไม่ตึงก็อยู่ตรงนี้นะครับ แม็กหมดนะครับแป๊บนึง ครับ ดึงลงไปครับศอกต่ำๆลงครับ หนีบผ้าแล้วก็ดึงลง ครับ อันนี้ก็ยิงเลยครับ ถ้าเรายิงห่างนะครับถ้ายิงห่างมันก็จะ ไม่ค่อยตึงนะครับมันก็จะนานๆนานๆไป มันก็จะหย่อนนะครับ เวลาเราล้างบ่อยๆครับ ตรงนี้ครับ ปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้สักประมาณ ช่วงจังหวะหนึ่งครับช่วงจังหวะ ประมาณเต็มตรงนี้ครับดึงเลยหน่อยนึง คราวนี้แล้วก็มาดึงฝั่งนี้เลยนะครับ ดึงฝั่งนี้นะครับ ไล่จากด้านนี้ไปนะครับ สุดท้ายครับเรามาเก็บตัวที่เหลือไว้นะครับ เพื่อจะได้ดึงให้สัดส่วนมันตึงได้ครับ ร้านอื่นร้านใหญ่ๆเขาก็จะมีตัววัดความตึงนะว่าตึงเท่าไหร่แต่เราก็ปริมาณประมาณเรานะครับ ก็ดูเหรียญนะครับ โอ้ตึงมากครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็กรีดเอาที่ออกครับ เศษที่เหลือเราก็จะได้ไปเป็นตะเข็บตัวนี้อีกนะครับกับตัวต่อไปนะครับ ตอนนี้ห้ามฉีกนะครับต้องปาดด้วยคัตเตอร์อย่างเดียวนะครับ ห้ามปาดแล้วฉีกนะครับเพราะว่ามันจะเป็นขนเราต้องปาดคัตเตอร์อย่างเดียวครับให้สุดเลย เห็นไหมครับ เราจะได้บล็อกสวยๆตึงๆอย่างนี้นะครับ สวยนะครับ ไล่ตะเข็บครับ ตะเข็บผ้าทั้งสี่มุมครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับคราวหน้าก็จะเป็นการโค้ดกาวนะครับ คืออัดบล็อกสกรีนนะครับ โค้ดกาวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ